ค่ะเขาบอกว่าความรักเป็นสิ่งสวยงามนะคะคุณผู้ชมสาวคนนี้ค่ะกับคุณจอยซ์ทีเคนะคะหรือว่าจอยซ์ไทอัมคิงดอมค่ะเปิดตัวออกมาแล้วนะคะบอกว่าชอบเพศเดียวกันกำลังคบหาอยู่กับสาวหล่อคนนึงนะคะที่ชื่อว่ากบไม่รู้ว่าแบบนี้เนี่ยเจอสังคมภายนอกที่มองเนี่ยกดดันหรือเปล่าว่าคบผู้หญิงด้วยกันแล้วในอนาคตเนี่ยถึงขั้นคิดจะจดทะเบียนกันเลยไหมคะเดี๋ยวเราไปถามกันเลยดีกว่าไหม
ค่ะ
อ่ะไปถามเลยค่ะ
ยังค่ะอันนั้นไกลไป ยังไม่ถึงขนาดว่าจะต้องจดทะเบียนแต่งงานอะไรเงี้ยจะคิดว่าทุกๆวันที่อยู่ด้วยกันมันมีความสุขดีก็คือพอแล้วอะไรเงี้ย
เคยมีคุยเรื่องอนาคตไหมคะว่าจะก้าวต่อไปกันยังไง
จอยว่าทุกวันนี้แหละคืออนาคต
ตัวแฟนมีกดดันไหมคะแบบว่าต้องถูกจับตามองอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่มีค่ะเพราะว่าเราใช้ชีวิตกันปกติ
ถามเรื่องหัวใจหน่อยค่ะพี่จอยตอนนี้
ยังไงฮะ
ตอนนี้ก็ happy ดีค่ะอย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะก็มีความสุขดี
ตอนนี้กี่ปีแล้วคะพี่จอย
ประมาณสัก2 ปีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กับคนนี้ลงตัว happy อะไรยังไงนะ
ก็มันก็โอเคใจว่ามันก็ถือว่ามันก็โอเคกับการที่เราแบบ ใช้ชีวิตใน แบบทุกๆวันอะไรเงี้ยไปไหนไปกันไปเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ย
อยากจะเปิดตัวอะไรยังไง
ทุกวันนี้ก็ไม่เคยปิดนะแล้วใจคิดว่าใจโอเคกับการที่แบบมีแฟนเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยรู้สึกว่า happy ค่ะ
มีกระแสตอบกลับมาว่าไงบ้างคะกับการที่เราคบสาวหล่ออะไรอย่างงี้
ใจคิดว่าถ้าเกิดว่าตัวใจโอเคคนอื่นก็น่าจะโอเคแหละ
เอาจริงๆไหมอะมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องแบบโดนกดดันเลยเพราะว่าเอาเป็นว่าความรักก็ยังเป็นสิ่งสวยงามอยู่ถ้าเราค่
เออ ค่ะ อืม ใช
บใครเราสบายใจเรามีความสุขจบสังคมภายนอกไม่ต้องมองเลยความรักเป็นเรื่องของคนสองคน
นี่ไงต้องบอกว่าทีมงานเขาสรุปมาให้ว่าความรักเนี่ยนะคะ ไม่เคยผิด แต่ถ้าจะผิดก็ผิดตรงที่ว่าเราไปรักผิดคน
อุ้ย
เน่ นะคะก็เป็นเรื่องความรักความรักสวยงามเสมอ ไม่ว่าจะเกิดที่ใดกับใครก็ตาม